คนอุตรดิตถ์เตรียมตัวให้พร้อมกับมหกรรมเครื่องไฟฟ้าที่ทุกคนรอคอย
ในงาน Thaimart Expo 2023 ลดบ้า 5 วัน สนั่นจักรวาล
จัดหนักจัดเต็มมีอะไรมั่งไปดู
บ้าที่ 1 แจกทองทุกๆ 2 ชั่วโมง
ว้าว ทอง
บ้าที่ 2 สินค้า one day one price เริ่มต้น 99 บาท
บ้าที่ 3 ผ่อน 0% สินค้าทุกชิ้น เหมือนเหมือน สูงสุดถึง 24 เดือน
บ้าที่ 4 เก็บคูปองส่วนลด 2,000 บาท ผ่านไลน์แอดไทยมาร์ทนะครับ ยินดีครับลูกค้า
บ้าที่ 5 รับ cashback เงินคืนสูงสุด 32,000 บาท
บ้าที่ 6 ช็อปครบลดเพิ่ม 8,000 บาท
บ้าที่ 7 สินค้าเคลียร์แรนซ์โละสต็อกลดสูงสุด 80%
1 ถึง 5 พฤศจิกายนนี้ 5 วันเท่านั้น ที่หอประชุมราชภัฏอุตรดิตถ์เรานี่เอง
แล้วเจอกันนะ